แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำในภาษาไทยเกี่ยวกับรถถัง Thunder Tiacks สองพันยี่สิบหก ของประเทศไทยสำหรับช่อง Auto Brute โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า ยินดีต้อนรับตามที่คุณขอ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Brute ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกรถถังและยานเกราะที่ทรงพลังจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับหนึ่งในโครงการยุทโธปกรณ์ใหม่ล่าสุดของประเทศไทย นั่นคือ Thunder Tiacks สองพันยี่สิบหก รถถังรุ่นต้นแบบที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมและความต้องการเฉพาะของกองทัพไทยโดยเฉพาะ Thunder Tiacks สองพันยี่สิบหก เป็นรถถังเบารุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบและพัฒนาภายใต้แนวคิดความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบาติดอาวุธครบเครื่องและพร้อมรับมือกับสภาพภูมิประเทศที่หลากหลายของประเทศไทย ทั้งป่าเขาที่ราบลุ่มและเส้นทางลูกรังที่มีโคลนลึก ตัวถังของ Thunder Tiacks ใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าแรงดึงสูงและแผ่นเกราะคอมโพสิต ซึ่งทำให้รถถังมีน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันแต่มอบการป้องกันระดับ STANAG สี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า ระดับ สี่ ได้อย่างมั่นใจป้องกันกระสุนเจาะเกราะขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ได้รอบด้านรวมทั้งยังรองรับแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดใต้อานสูงสุด สิบ กิโลกรัม หนึ่งในจุดเด่นของ Thunder Tiacks คือการออกแบบระบบช่วงล่างแบบล้อยาง แปดคูณแปด ที่พัฒนาขึ้นจากประสบการณ์ของไทยในการใช้งานรถเกราะล้อยาง วี หนึ่งร้อยห้าสิบ และ First Wing โดยผสมผสานความสามารถในการลุยทางวิบากกับความเร็วสูงบนถนนลาดยางได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถสามารถทำความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีระยะปฏิบัติการมากกว่า หกร้อย กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ที่ใช้ใน Thunder Tiacks คือดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ขนาด หกร้อย แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ระบบส่งกำลังสามารถปรับเปลี่ยนแรงบิดได้อย่างเหมาะสมกับภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการปีนเขาขึ้นเนินหรือข้ามแอ่งโคลน ในส่วนของอาวุธ Thunder Tiacks ติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบโหลดอัตโนมัติพร้อมระบบควบคุมการยิงดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และกระสุนระเบิดแรงสูง ฮีได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนหลังคา ระบบควบคุมการยิงที่ใช้คือ Firection เอ็กซ์ ห้า ที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรจากยุโรป มีระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยกล้องอินฟราเรด กล้องภาพสีความละเอียดสูงและเรดาร์ตรวจจับระยะสั้นทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในเวลากลางคืนหรือภายใต้สภาพอากาศที่เลวร้าย Thunder Tiacks ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันตัวแบบเชิงรุก เอ พี เอส Active Protection System ซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายจรวดต่อสู้รถถังหรือกระสุน อาร์ พี จี ได้ก่อนที่จะเข้าปะทะตัวรถโดยตรง เพิ่มโอกาสในการอยู่รอดของลูกเรือในสนามรบได้มากยิ่งขึ้น ลูกเรือของ Thunder Tiacks ประกอบด้วย สาม นาย คือผู้บังคับการพลขับและพลยิง โดยห้องภายในได้รับการออกแบบให้มีความปลอดภัยและสะดวกสบายสูง ใช้ระบบจอสัมผัสในการควบคุมการทำงานทั้งหมด พร้อมระบบปรับอากาศและกรองอากาศที่สามารถป้องกันอาวุธชีวภาพและเคมี ในแง่ขององค์การผลิตโครงการ Thunder Tiacks สองพันยี่สิบหก ถือเป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ บี ที ไอ กับโรงงานอุตสาหกรรมยานเกราะของไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อผลิตใช้ในประเทศและส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียนด้วย ประเทศไทยได้วางแผนจะผลิต Thunder Tiacks จำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คันภายในปี สองพันสามสิบ โดยจะทยอยเข้าประจำการในหน่วยยานเกราะเบาทั่วประเทศ ควบคู่กับการฝึกอบรมลูกเรือและช่างซ่อมบำรุงแบบครบวงจร เพื่อให้มั่นใจในประสิทธิภาพการใช้งานระยะยาว แม้จะยังอยู่ในระยะต้นแบบและทดสอบภาคสนาม แต่ผลการทดสอบเบื้องต้นของ Thunder Tiacks แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่น่าประทับใจ ทั้งการลุยน้ำลึก หนึ่งจุดสอง เมตร โดยไม่ต้องใช้ระบบช่วยการไต่เนินชัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และการวิ่งลุยโคลนโดยไม่สูญเสียความเร็วหรือแรงบิด ในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศรถถังรุ่นนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบเครือข่ายสนามรบดิจิทัล หรือ ซี สี่ ไอ เอส อาร์ ซึ่งช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยอื่นแบบเรียลไทม์ ทั้งแผนที่ตำแหน่งเป้าหมายและภาพจากกล้องของโดรนหรือหน่วยลาดตระเวนทำให้การวางแผนและการปฏิบัติการมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Thunder Tiacks ไม่ได้เป็นแค่รถถังธรรมดาแต่มันคือตัวแทนของความพยายามของประเทศไทยในการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเอง ให้มีความทันสมัยพึ่งพาตนเองได้และสามารถแข่งขันในระดับภูมิภาคได้อย่างภาคภูมิ สำหรับผู้ที่สนใจติดตามความเคลื่อนไหวของ Thunder Tiacks ต่อไป ต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะโครงการนี้ยังมีแผนที่จะพัฒนารุ่นติดตั้งปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร รุ่นลาดตระเวนเบาและแม้กระทั่งรุ่นไร้คนขับในอนาคตอีกด้วย เราจะคอยติดตามและรายงานให้คุณทราบทุกความเคลื่อนไหวของโครงการนี้อย่างใกล้ชิด และถ้ามีโอกาสได้เห็นการสาธิตจริงหรือการฝึกภาคสนามของ Thunder Tiacks เราจะนำภาพและข้อมูลมาแชร์ให้ทุกคนได้รับชมก่อนใคร หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถถังและยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Brute ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวเด็ดๆของโลกแห่งความแรงและความแกร่ง ขีดขีดขีด